คนเสื้อแดงที่เวทีแห่งนี้ก็ทำกันไป แต่การขับเคลื่อนบนเวทีก็ต้องมีกันไปเพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาพบกับผู้ปราศัยคนต่อไปสมาชิกสภาผู้แทนพรรคเพื่อไทยสสเวียงวรเชษฐ์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องผู้เป็นหนี้ธกสนำกันทุกคู่ทุกคน ได้อาบเบิดทุกคนละตัวน้ำเนาะ เอาฝนตกกันสิมันอาบน้ำทนตัว โชคดีว่าเทวดาเพิ่นอาบให้เนาะ อ่าผ้าเช็ดโตก็อยู่ในโตนี่ละแห่งค่ายคิงสามมือก็อยู่ได้ ไอเทพ มึงไล่ใครกูไม่รู้ แต่ถ้ามึงไล่นายกปูมึงตาย ฟังข่าวไล่สักคนจังคอยฟังข่าวดีเนาะ ข่าวไล่อีลำย่องตายละเมื่อคืนเนี่ย บัดนี้ฟังข่าวดี บักเทพบ่ท่านโดนออกมันสิตายอ่ะ สุเทพมึงแน่จริงเมื่อออกหมายจับแล้วมึงต้องออกมามอบตัวเหมือนแกนนำนปชครับพี่น้องที่รักและเคารพ เอามาหาจำลองนี่ก็เท่าพ่อตายแล้วถ้ามาบ่เท่าล่ะฮะเนี่ย ว่ามันหมากินความคิดมันละบ่ เที่ยวก่อนประชาธิปัตย์ล่อมหาจำลองไปไล่สุจินดาฆ่าประยุน เขาสิจับเขาสิขาเอาประชาชนล้อมไว้ บัดหามาสมัครผู้แทนพรรคประชาธิปัตย์หักลำทันทีจำลองพาคนไปตายพะนะ แล้วมึงบ่หลาบบ่จื้อบ่จำลอง อาศัยหมู่หนึ่งห่มผ้าเหลืองหาสู้กิน มันบ่มีหม่องไปหม่องมา บักเทพมันใกล้สิเป็นบ้าเลยได้อนี่ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยพรท ประกาศหยุดยืนขอเข้าร่วมชุมนุมกับพี่น้องเสื้อแดงครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ พวก พอรทซุ่มหนึ่งถูกพวกหนึ่งต้มไป ว่าจะให้ผู้ละสามพัน ไปตัวว่าสิมาร่วมกับเสือแดง พันผ้าไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพอปล่อยลงเป็นไหลมานี่หมดแอะแฉพี่น้องที่รักและเคารพ พอละท่อว่าง่วยมันคนละไทยตัวนี้พะนะ บักเทพมันก็ป่วงพ่อบักเทพแล้วสนอก เขาออกหมายจับเดี๋ยวนี้ที่พามึงบุกไปทั่วทีมทั่วแดนจักสิไปทางไหนเขาทำไปทางไหนสุเทพจักแล้วกูว่าจังมองไปพะนะ มึงจะไปยึดกระทรวงการคลังจะได้เงินมาอยู่หาน เราคันมึงไปยึดยึดแล้วนี่ เงินคนแก่ที่ไปเอาใส่ เงินอสมที่ไปเอาใส่ เงินกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ไปเอามองใด ข้าราชการที่ไปเอาเงินใส่ ผู้แทนก็สิบ่ได้กินน้ำนอนแต่ฮะเนี่ย เอามันไปยึดไว้แล้วแม่ ไปยึดไว้ว่านี่พุ่นไปนั่งห้องรัฐมนตรีถ่ายรูปเฉยเอามันบ่ไม่ได้เก๋เลยนะเพราะที่ไปถ่ายรูป เอามึงหลงสาวแล้วทีเดียวเนี่ยมึงว่ายังเป็นรัฐมนตรีอยู่บ่ พวกแกนนำเขาไปห้องประชุมถ่ายรูปกันมวนแซวแซวอยู่ให้มึงมวนอยู่หันมือนมือฮื้อมึงก็หลงบ้านดอก แต่จี้ตูก็เป็นคือมูสูนี่ละหาวดงดงอยู่ บัดมูสูขั้นตูกูกระโดดแม่มไปอยู่ลาวหมดแล้วเว้ย ไปอยู่หุ่นเก้าเดือนกับบริสอนเพียงเกตวิสาขั้นทัพไพจิตอักษรนลุง เดี๋ยวนี้กลับกัน แต่กี้ไทยเฮ้าขึ้นอยู่ทั้งรถหกล้อห้องอยู่ซานันเดี๋ยวบางนี้บักเทพกับห้องคือกันอยู่ทั้งรถหกล้อ ผู้ใดว่าหยังก็บ่เสีย บัดจ้าประสิทธิ์ว่าว่าอีกร้อยหกสิบวันพรบนิรโทษจะคืนมาอีกเสียจ้าประสิทธิ์ มิฉะนั้นมึงไก่จ้าประสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคสติประชาธิปัตย์นะ กูที่ยุจ้าประสิทธิ์ไปทางสูบาทนี่ล่ะ เสียจ้าประสิทธิ์ บักอภิสิทธิ์บ่มีแนวเหตุลอกเลียนแบบจ้าประสิทธิ์ คุณจะไปลอกเลียนแบบเขาได้ยังไง จ่าประสิทธิ์เขาเป็นจ่าในสิบตำรวจ ส่วนเองไม่ไปเกณฑ์ทหารครับไปพิสิทธิ์ เขายังมีเกียรติกว่าคุณ เขายังมีศักดิ์ศรีกว่าคุณ พวกเขานี่ก็หนีทหารคือกัน แต่วันนี้ทหารอยู่ลาดประสงค์ดอกว่า เที่ยวนี้บ่มีอีกแล้ว ทหารอยู่ในกรมในกองบัดเขาบังพฤติกรรมเห็นว่าละบักอภิสิทธิ์บ่มาใกล้มูเลยได้เดี๋ยวนี้ ปล่อยบักเทพเป็นบ้าไปผู้เดียวธรรมนาวา ส่วนมูล่าออกมันลืมส่วนน้องเจ้าของสองคน น้องมันสองคนมีแต่บักมึนๆบักหนึ่งฟาดเก้าอี้กลางสภา บักหนึ่งมากำข้อผู้แทนน้ำกัน กูตรวจชีพขจรพะนะ โอ้ยอันบักหมอเถื่อนเลยสนอก ชีพขจรหายังจะไปอยู่ข้อคนปุ่นอ่ะ มึงกำมาแล้วว่าเงินสินาแหล่เหมือนต้นตัว ขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อย ขอเสียงคนรักทักษิณหน่อย ขอเสียงคนรักยิ่งลักษณ์หน่อย ขอเสียงคนรักเพื่อไทยหน่อย ขอเสียงคนเกลียดอภิสิทธิ์หน่อย ขอเสียงคนเกลียดสุเทพหน่อย ขอเสียงคนเกลียดประชาธิปัตย์หน่อย ไอ้เทพทางออกมึงมีอยู่สองทาง หนึ่งผูกข้อตาย สองไปโดดแม่น้ำเจ้าพระยาตาย ประชาธิปัตย์เบิดแนวเหตุเลยได้อนี่ ผมอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับพี่น้อง บ่มีพิบาตัวใดไปเป่าหวีดในสภาดอก มึงนึกว่ามันสนามฟุตบอลที่นั่นน่ะ มันไปคุ้มบักสรยุทธ์สองลงมาสองเทียสามเทียเพื่อให้สรยุทธ์เป่านกหวีดเพื่อนนั่นก็จะว่าเป็นแนวไหนเป่าน้ำเขาเสยหลงสาวน้ำกันอีกแล้วเท่านั้นก็ได้ วันนี้อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร ตอนนี้ยังไม่เลิกผมจากตรงนี้ผมก็จะกลับไปตรงโน้น อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกยิ่งลักษณ์เว้ายังขึ้นเว้าตะเลียงทักษิณแนวเดียว เอาบ้านมึงเป็นบ้าแล้วที่ทักษิณเราอยู่ต่างประเทศกูนะ สิมาอภิปรายอย่างเราอยู่นี่ นายกทักษิณถูกปฏิวัติยึดอำนาจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ด้วยคุณงามความดีของนายกทักษิณพี่น้องชาวไทยจึงไม่ลืมครับพี่น้องที่รักและเคารพ เมื่อวานนี้ด็อกเตอร์ไตรรงค์เว้าอยู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พี่น้องที่รักทั้งหลายมันว่า พี่น้องรู้ไหม ม็อบที่อยู่สนามกีฬามีแต่ม็อบบ้านนอกโง่ๆไม่รู้เรื่องอะไรพนมันว่า มีแต่คนมอมแมมเพิ่นว่า เอาเชียร์บ่ได้สักกะสิมอมแน่ตัว แต่จิตใจของพวกเสื้อแดงสะอาดกว่าด็อกเตอร์ไตรรงค์ครับพี่น้องที่รักและเคารพ เห็นว่าความพร้อมของพวกเขาพอทั้งนั้นพุบทั้งนี้ก็พับด้วยกัน นี่แหละว่าเขาเอิ้นว่าทั้งนั้นเตียงทั้งนี้สิเงียงกระบุงตัก ทั้งนั้นเผยท่อยาสิจีกตองเลี้ยรวบหลดทั้งเนี่ย มึงอย่ามาย่วงน้ำเล่นในป่าเต้นใช้หลุมนะ พวกกูนี่ตกกระเทินว่าได้กำข้อแข่บ่อยหางมันฟาดมีแต่สิขาดละเน้นข้อแข่ใส่ขอนนั่นแหละจักบ่ เท่าส่วนเล่าเท่าเลยบ่ปวงน้ำมูเจียวเนี่ย แต่ถ้ามีสุเทพอภิสิทธิ์ แล้วก็ ให้แน่ละเขาบอกเทพตาเหลียกส่วนมูไป จะไปบุกสภาพนาวา ไปหอดล้อเครื่องทางเขาอยู่ต่อส่วนเขาว่าพิสิทธิ์ออกก่อนมูนั้นเขาแตกหนีไปทั้งหลังบ่หูเมียคิง มึงง้อเลี้ยง ไอ้เทพมึงไม่รู้แล้วปักใต้น้ำท่วม หนีไปทั้งบุญหนีไปทั้งบุญ ก็จะมีคนใจอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้มันหนีน้ำท่วมมาซื่อๆได้แล้วนะ มันไม่ได้ตั้งใจมา มันหนีน้ำท่วมอยู่บุญก็บ่มีหมองอยู่ แต่วันแนวผมเป็นตะลุตนที่สุดคือลุตนตำรวจ มาอยู่กรุงเทพก็บ่มีหมองอยู่หมองเศร้า เมียบ้านก็บ่มีโรงพักอยู่อีกแล้วเนี่ย หมูสูกินเสากินฝามันเป็นเบิดเองแข็งแล้ว เป็นให้กว่าปวก เดี๋ยวนี้ตำรวจกำลังสิส่วนกันปลูกบักบวบขายพะนะว่า เอาปลูกแม่มอยู่โรงพักนี่แหละมันเป็นคือข้างบักบวบไหม ป่านนั้นยังว่าตัวเองมีผลงานดีเด่น เห็นไหมนายกยิ่งลักษณ์ทำให้พวกเราทุกอย่าง สามสิบบาทรักษาทุกโรคท่านนายกทักษิณ ใหม่ๆมันโจมตีบอกสามสิบบาทตายทุกโรคมองไหนว่ามีคนตายพากูไปอยู่นะ กูก็ไม่อยากตายคือกันละวะ แล้วอยู่พยาสิส่วนหมูมาเอาผู้แทนออกสามร้อยสิบสองคนคันสู้ขึ้นว่าพวกเสือแดงเอาตีนใส่ถุงไว้มึงเห็นรถ ขอรออีกสามวันสุเทพ กูจะพาพี่น้องชาวไร่ชาวนาเกษตรกรเข้ามากรุงเทพไม่หมด เพราะมันจำนำเขาแล้วพอดี กูสิขายเขาขายน้ำนี่มาสู้กับมึงเลย เดี๋ยวนี้เขาตู้ขอบอยู่ซื่อๆหรอก ผู้ใดเอาของไม่มากกับชูมูกินนั่นแหละ คนอีสานนี่อยู่กับง่ายกินกับง่าย กินปั้นข้าวจี้ปั้นเดียวแล้วก็แล้ว พอปั้นข้าวจี้นี่เป็นอาหารสำเร็จรูป สิกินเป็นอาหารข้าวก็ได้กินเป็นอาหารหวานก็ได้ คันที่กินเป็นอาหารข้าวจี้สุกแล้วก็ไข่มาท่าดีๆเป็นอาหารข้าว คันที่กินเป็นอาหารหวานก็ดึงไม่มันออกยัดแต่บ่อยใส่โบกมันน่ะนะ เป็นอาหารหวาน แต่ฝรั่งเห็นบ่ได้ข้าวกับหวานในป๋องเดียวกันเนี่ย มีแต่คนอีสานเห็นได้ เดี๋ยวนี้บ่พี่น้องเป็นตังเงินบ่ มันโจมตีว่านายกยิ่งลักษณ์เอาพรบนิรโทษกรรมเข้าสภา มุสูเป็นป้าดิคนที่เอาเข้าคือร่างของวรชัยเหมะครับพี่น้องที่รักเคารพ ไม่ใช่ร่างของนายกทักษิณไม่ใช่ร่างของนายกยิ่งลักษณ์ พวกผมเป็นคนสนับสนุนเข้าไปในสภา บัดเข้าไปแล้ว ตุลาการศาลนู่นตัดสินว่าโมฆะอีก นี่แหละเขาเอิ้นว่าบ่เกี่ยวกัน ภาษาอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นว่ากวงกินบักขามป้อมหังไปฆ่าข้อมัง มังบ่ขี่สามมือกระต่ายตาย กระต่ายตายแล้วจอนฟ้อนพันมาเนา จอนฟ้อนเนาแล้วเห็นอมบัลเลาหมิ่นบ่เกี่ยวกันจักแนว ผู้แทนเราเขาเอากฎหมายเขามันไปฆ่านายกยิ่งลักษณ์ แล้วมันสูงจังหยังบ่เดี๋ยวนี้ ศาลโลกเขาตัดสิน ดีทุกฝ่ายถ้าพี่น้องจำได้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วผมเคยปราศัยว่าพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้นนายกทักษิณเคยให้ความเห็นไว้ว่า อยู่ทางใต้นะมันมีน้ำมัน คันจอยุคใกล้ประเทศไทยให้ประเทศไทย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขมรเอาไปสี่สิบ คันไปจอติดเขมร ให้เขมรไปหกสิบประเทศไทยเอาสี่สิบ คันจอลงตรงกลางปันผู้ละห้าสิบห้าสิบนั่นคือความสุขของทั้งสองประเทศกับพี่น้องที่รักเรา แต่ปานนั้นมึงยังสิเท้าขึ้นมาอีกอยู่ตี มึงจะมาความรู้สึกซาแต่มันเป็นของเขาแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าปุ่นล่ะ เห็นว่ามันพากันอวดดีสิเขาไปเขตเขมรเขาว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาก็ยังดันเข้าไปอยู่เขายัดใส่คุกบับวันนึงเห็นบ้างนั่น มันจึงเป็นที่มาคนดีติดคุกที่ประเทศไทยคนจันไรติดคุกเขมรครับพี่น้องที่รักและเคารพ บักเทพเดี๋ยวนี้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเพิ่นขนของไปแจกอยู่ภาคใต้ครับรัฐมนตรีมหาดไทยเต็มแล้ว มึงไปรับของฝากน้ำเขาไปเทพอย่ามาอยู่เนี่ย คำก็บอกว่านายกยิ่งลักษณ์ไม่สนใจพี่น้องประชาชน ผมประกาศได้เลยว่า นายกยิ่งลักษณ์สนใจพี่น้องประชาชนทุกหมู่เรา เริ่มตั้งแต่วัยต่อแตะ วัยเต่งตึง วัยโตงเตง จนกระทั่งถึงวัยเตรียมตัวตาย เพิ่นเห็นน้ำมาสวย มีแต่บักอภิสิทธิ์เฮากอกกอก เป็นนายกรัฐมนตรีสองปีเศษอภิสิทธิ์ไปได้สองประเทศ ลาวกับเขมรพม่าก็ไปบ่ได้ด่าเขาไว้ นายกยิ่งลักษณ์ไปห้าสิบกว่าประเทศ บ่มีแนวสิว่าว่านายกไปหาเล่นปะนะเล่นจะได้ไก่จ้าเนี่ย ประธานาธิบดีมาประเทศอเมริกามาประเทศไทย นายกรัฐมนตรีจีนมาประเทศไทยมาตกลงเรื่องสำคัญประเทศไทยประเทศเขาคือบดาเนี่ยว่าประธานาธิบดีเขามาเล่น มีแต่ประเทศไทยว่ากันเอาเอง พันสิเล่นก็เล่นอยู่เฮียนก็พอได้เล่นอยู่นั่นล่ะ บ่ไปไกลปะนั่นเห็นไหมจีนเข้ามาเราได้ขายข้าวสามล้านกว่าตันครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ มันมีแต่เรื่องดีๆเห็นว่านายกทักษิณน่ะแต่กี้เฮาใส่ไฟฟ้าจากประเทศลาวอย่าไปประมาทเขาเด้อคันเขามอดไฟมือไหนล่ะมืดปันกำตาเด้อแท้เขาอ่ะ หูจักว่าประเทศลาวเนี่ยเขากินข้าวเหนียว นายกทักษิณเอาข้าวเหนียวนี่ไปใส่หนี้กับค่ากระแสไฟฟ้าประเทศลาว เพราะเขาของประเทศลาวนี่แกนจังไม่บักขามนี่ยำกับบ่ได้ ส่วนเขาของไทยมันหอม จนเขาได้ตีก่อนใส่บุญกินเขาไม่หอมหวยมาดังฟังเด้อเขาจิเต็กเอาเบิดกวางบุญเห็นบ่ เขาเมืองไทยหอมบ่หอมหนึ่งอยู่ตั้งเฮียนหมาขวดเสาอยู่ลางหอมไรอ่ะ บักเทพช่วยเห็นหยังเลี้ยงดีแน่อภิสิทธิ์ถามแน่ เห็นหยังเลี้ยงดีให้พี่น้องชาวไทยเนี่ย มันบ่มีพี่น้อง ของเฮาเห็นหยังขึ้นดีเบิด รถไฟสองล้านล้าน คันเงินสองล้านล้านเข้ามาประเทศไทยนี่ห้วยเห็นใบไม้ร่นก็หัวใช่กันละไทยเฮาอ่ะ คุณรู้หรือเปล่าสุเทพอภิสิทธิ์ รถไฟสร้างมาแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ยังไม่ได้รับการพัฒนาเลย นายกยิ่งลักษณ์บอกพอจะทำสองล้านล้าน ลูกน้องอภิสิทธิ์มาว่าอภิสิทธิ์เคยคิดไว้แล้วเพิ่นว่า ผู้ใดสิหูจักว่ามึงคิดหยัง ไผสิเลี้ยวเห็นใส่เห็นไตนกติดตีปากมันห้องตื่นตึงใจมันเลี้ยวใส่ปลาซิวตัวนั้นน่ะ เงินทุนจะหลั่งไหลเข้าประเทศ หนองคายนครพนมสิมีรถไฟล่างคูแลนสวนกัน ไปหาหน่อไม้ได้แง่ไข่มดแดงได้ ขึ้นรถไฟมาส่งลูกกรุงเทพ เห็ดหมกหน่อไม้เห็ดแกงขับหวานซื้อกินกินยิ้มแล้วขี่รถไฟเมื่อบานพร้อม ดีไหมล่ะครับพี่น้อง มันย่านบ้านเมืองเจริญมันสิตัวบ่ได้ บักเทพตัวผู้ใหญ่กับตัวตัวผู้ใหญ่เขาก็บ่เสียเดี๋ยวนี้หันไปตัวเด็กน้อยนักเรียน มามาออกมามาเอานกหวีดปะนะ แต่ว่าผมไปเบิ่งปรากฏการณ์แล้ว พวกยุหันหูหนวกบัดทุกคนเราเป่านกหวีดใช้กันนั่นน่ะ ว่าไปว่ามาเวลาสามสิบนาทีนี่สั่นเนาะ อ่า บอเป็นหยังสิมาว่ากับพี่กับน้องสุมือ อยู่จังซี่ละสอดแกล้ง แกล้งแล้วก็จะไปจกเขาเย็นใช่หมอหนึ่งแล้วละลืมมาหัวใจน่ะ เอาอยู่เย็นเป็นสุขลำลำรวยๆบรรสุขทุกคนครับสวัสดีครับ
ตบมือดังๆให้กับท่านสสเวียงวรเชษฐ์อีกสักครั้งหนึ่งครับ